แล้วขอย้อนไปว่า ก่อนหน้าอาโปอันเนี้ยเขาบอกเด็กๆอาโปชื่อปีโป้
เออใช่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 
ใช่ป่ะ ปีโป้กับอาโปเนี่ยปีโป้เป็นคนยังไงต่างจากอาโปยังไง
ปีโป้ไม่เป็นคนซ่ามากอ่ะปีโป้เป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลย วันๆไม่เป็นคนที่แบบแม่งใช้ชีวิตแบบแค่ใช้ชีวิตเท่านั้น อยากทำอะไรก็ทำ
ก็คือเป็นคนสนุกสนานอย่างเงี้ยเหรอ
ได้สนุกสนานคือเหมือนพูดให้เห็นภาพคือถ้าเล่นบันจี้จัมป์อ่ะแล้วถ้าเกิดพลาดอ่ะ ก็ไม่เป็นไร
โอเคก็ถือว่าเป็นคนสุดโต่ง
ใช่
ประมาณหนึ่ง
เป็นคนสุดโต่งมาก
แล้วจุดเปลี่ยนอะไรที่ปีโป้ได้ trans มาเป็นอาโป
ๆเพราะว่า Be on Cloud
อ๋อ Be On Cloud เลย
คือจริงๆต้องบอกว่า ก่อนหน้าจะถึง Be on Cloud อ่ะจริงๆมีแฟนเก่า
อือฮึ
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยน แล้ว เรื่องราวต่างๆอ่ะมันทำให้เราค่อยๆแบบค่อยๆโตขึ้นพอเราได้เจอประสบการณ์ได้เจอผู้คนอ่ะมันจะเชฟเรา
ซึ่งหมายถึงว่าจุดเปลี่ยนนั้นมันคือทำให้เราจากการที่ปกติที่เราบอกว่าไม่ค่อยคิดอะไร
อืม
เป็นคนที่ค่อยๆจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆเป็นคนจริงจังแต่เด็กแล้วล่ะต่อให้เรื่องเล่นก็จริงจังแต่ทำให้เราอ่ะจัดสรรระบบ <coughs> ชีวิตหรือแม้แต่การเลือกทางเดินชีวิตอ่ะได้คมขึ้นชัดเจนขึ้น ละเอียดอ่อนขึ้น
เซนซิทีฟขึ้น
อืม
โอเค